มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราคาทองล่าสุดผันผวนหนัก ปรับ 8 ครั้งรวด สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เปิดตลาดปรับขึ้น 150 บาทในครั้งที่ 1 นะคะ ต่อมามีการปรับขึ้นและลงรวมแล้ว 8 ครั้งค่ะ โดยทองรูปพรรณนะคะ ขายออกบาทละ 46,000 บาท ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ สมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา 12 นาฬิกา 34 นาที ราคาทองคำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 45,400 บาท ขายออกบาทละ 45,500 บาท ราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ 46,000 บาทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ